ประจำตัวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงวัยกลางคนของคุณ จึงเป็นเวลาที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพ ทั้งการบริหารร่างกายและการบริโภคในสิ่งที่มีคุณภาพ การทำให้ร่างกายปลอดจากสารเสพติด ก็ย่อมทำให้ร่างกายปลอดจากโรคภัยทั้งหลายไปด้วย ให้สมกับเป็นมือของคนที่มีอายุยืนเพื่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้าได้ การมีบุตรที่เกิดในช่วงเวลาเที่ยงคืนของปีมะโรงนั้น เป็นวาสนาของเด็กที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังของพ่อแม่ได้ในอนาคตข้างหน้า แต่ลูกคนนี้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งในวัยเด็กที่จะต้องผ่านความยากลำบาก มากกว่าเด็กในวัยเดียวกันอยู่บ้าง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่านี่เป็นวาสนาของคนที่จะเติบโตขึ้นมา เป็นผู้มีคนนับหน้าถือตาในอาชีพการงานของตัวเองที่ตนเองทำก็ย่อมจะต้องมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาจะต้องฝึกฝนให้เป็นคนแข็งแกร่ง